ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Phum Wave Zing นะครับทุกคนวันนี้ก็พา110นะครับ อันนี้นะครับมาเที่ยวภูเก็ตนะครับทุกคน นี่นะครับพ่อตอนนี้ปาวานนะครับน้องผมนะครับที่มันใช้งานอยู่นะครับตอนนี้ดูสภาพนะครับ คันนี้นะครับ 124G นะครับ 124G นะครับ
ร้อยร้อยวัยรุ่นภูเก็ตว่ะ
เป็นอย่าเช่งนะบ้านผมแม่ ก็นี่นะครับเดี๋ยวจะพา110นะครับไปถ่ายรูปกันนะครับทุกคนวันนี้เป็นขับรถเล่นนะครับถ่ายรูปชิวๆนะครับ
โอ้ไม่เลยสปากวะ
ตอนนี้สภาพมันเป็นแบบนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวก็ไปถึงแล้วก็ค่อยถอดกระจกอะไรตรงนี้เปลี่ยนท่อนะครับคือไม่อยากให้มันแบบว่าไม่อยากให้ท่อดังนะครับคือเกรงใจเขานะครับเกรงใจเดี๋ยวนี้มันเมืองนะครับคนเยอะนะครับก็ เกรงใจเขาแล้วก็กลัวตำรวจด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ตัดไปมุมโปรไปเลยครับ ไปครับทุกคน ก็ถ้ามีเสียงรถเสียงลมเสียงอะไรพวกนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้มุมกล้องก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับคือผมลืมพาขานั้นมานะครับ อันนี้ติดแบบว่าใช้ไปก่อนนะครับ ไป ไอ้เชี่ยท่อเดิมว่ะ ท่อเดิมเอาเรื่อง ท่อเดิมเอาเรื่อง ได้อยู่โหแสงกำลังดีนะทุกคนตอนนี้นะ แสงก็ดีมากเลยว่ามันไม่จ้าเกินนะทุกคน เหมาะแก่การถ่ายรูปนะครับ รถเยอะว่ะ ไป โอ้ บิดไม่มาเลยนะทุกคนรู้สึกว่าอั้นจัดนะครับทุกคน โอเคท่อเดิมเป็นเหตุนะครับ แปลกๆว่ะ ตอนนี้สเตอร์เป็น14 28นะครับทุกคน ก็ นะตอนนั้นเราจะเอาไปไล่ไงเราจะเอาไปไล่เป็น อะไรนะเราจะเอาไปไล่จับ GPS นะครับทุกคนตอนนั้นนะแต่ว่าก็ไม่ได้จับนะครับทุกคนเอามาภูเก็ตก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะไปถ่ายรูปกัน เดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปนะครับว่าดูว่าผมถ่ายรูปยังไงนะเวลาถ่ายรูปรถอะไรพวกนี้นะครับ เป็นคลิปแบบว่าขี่รถเล่นด้วยครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับน้องผมนะครับก็เอา stand ตั้งรถไปนะครับ นี่นะครับ โอเค โคตรเท่เลยอะครับ พี่แม่งเท่จัดอะครับ <laughs> เท่เกิน รถเยอะนะครับ ก็จะลำบากนิดนึง เดี๋ยว ตอนนี้ผมหามีโออยู่นะทุกคนใครมีมีโอแบบว่าเดิมๆล้อ17อะไรพวกนี้ก็ มีก็ปล่อยผมบ้างนะผมอยากเล่นบ้างนะทุกคน เอามาทำแบบว่าให้พ่อขับไปตลาดอะไรแบบนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะหรอก มันรู้สึกแปลกๆกว่าทุกคนเวลาขี่รถหรือว่าใส่ท่อเดิมอะไรพวกนี้ มันบิดไม่ไปว่ะมันไม่ติดมือเลยนะทุกคนเวลาเปลี่ยนท่อจะมีผลเลยนะทุกคน รถเราเป็นแคมตัวเดียวนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือเปลี่ยนท่อมานะ ก็รู้สึกว่ามีผลเลยนะบิดไม่ค่อยมาเลยนะครับทุกคนเห็นผลเลยชัดเจนนะครับมันอั้นนะครับทุกคน จำเป็นนะครับท่อนะครับจำเป็นมากๆเลยนะครับ ก็เราเอาท่อผ่านะครับ ท่อโบ้นะครับมา ใส่กระเป๋านะครับผมสะพายอยู่นะครับ ก็จะเอามาเปลี่ยนนะครับทุกคน เปลี่ยนเสร็จตอนถ่ายรูปแค่นั้นนะครับก็ไม่ได้เอาไปขี่ใช้อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวแบบว่า มันดังนะครับเกรงใจเขานะครับ ก็เข้ามาสุดเลยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวขอหาที่ถ่ายรูปกันก่อนนะครับ รถจอดเพียบ
ขาตัวนึง
<laughs> คุณหมายังไง ไปผ่าผ้าไหม โอเคครับนี่นะครับก็มาถึงหาดแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับกำลังถอดท่อนะ โอเคคนเยอะนะครับทุกคน รถโคตรเยอะเลยอากาศโคตรดี ไปเดี๋ยวขอถอด พวกท่ออะไรพวกนี้ทำเป็นทรงก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับทุกคนก็ เราจะมาตั้งสแตนกันแล้วนะครับ โอเค ได้ไหม นี่นะครับทุกคนนะครับประมาณนี้นะ โอเคเราจะถ่ายก็ผมนะครับ ตอนนี้แสงมันก็จะหมดแล้วนะทุกคน ก็ซูมไปนิดนึงนะครับ
ไม่ได้กดที่
ผมจะปรับเป็น 16:9นะครับทุกคน
เอ๊ะ
ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่นะครับโอเคซูมสักนิดนึง
เฮียบทเฟิล
ชัดไม่ชัดไม่ต้องสนใจนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปแต่งเอานะครับ นี่นะครับ โอ้โหถ้าไม่มีรถคันนั้นนะทุกคนสวยเลย โคตรเฉียบเลย ก็โอเคครับประมาณนี้นะทุกคน อันนี้ผมถ่ายกับ iPhone นะครับ iPhone 11 นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาถ่ายฝั่งนี้บ้างนะครับทุกคน ฝั่งนี้นะครับทุกคน ก็วันนี้คนเยอะนะครับทุกคน เอายืนเลย หนึ่ง สอง สาม โอเค สวยเลยโหดเลย โหด ก็ประมาณนี้ทุกคน หนึ่ง สอง สาม โอเค มาดู มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคน
โอ้โคตรเท่เลยยัดแค่
โอเคได้อยู่นะทุกคนจะประมาณนี้นะคนก็ให้มีคนไปยืนนะครับ
ก็มุมมัน
พี่ได้ไปดีดิ ถ้ามาวันนี้ก็ได้
ประมาณนี้นะโอเคโอเค เดี๋ยวเลยเก็บเลยน้องจ้า ได้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม มาเลยมาเลย
เก๋ว่า
ไปไหมอ่ะ
ไหนวะ ได้อยู่
ได้อยู่นะ ใช่รถต่อเปล่า
ก็จะถ่ายกันประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวก็ จะขึ้นรูปนะครับให้ดูท้ายคลิปนะครับทุกคนว่ามีรูปอะไรบ้างนะทุกคนเดี๋ยวเราก็ลองดูกันนะครับแล้วก็ไอแต่งรูปนะครับคือแต่งรูปเดี๋ยวผมจะสอนเป็นคลิปหน้านะครับทุกคน คลิปนี้ก็ เฉพาะถ่ายรูปก่อนนะครับทุกคนถ่ายรูปประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับถ้าสมมติว่าใครชอบนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับทุกคน พี่ ลาก่อน <laughs> บ๊ายบายโอเคครับทุกคน